สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับปื๊ดปี๊ดป๊าดพาเก่งก่อนเกมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีครับ วันนี้จะเป็นการเปิดบ้านของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ผลการแข่งขันทั้งสองทีมนะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สี่นัดที่ผ่านมานะครับ ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้สองนะครับ มีอยู่สี่คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับ และในส่วนของทีมเชลซีนะครับ สี่นัดที่ผ่านมานะครับ ชนะสอง เสมอสอง มีแปดคะแนน อยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับ ผลการแข่งขันทั้งสองทีมนะครับ ห้านัดล่าสุดที่พบกันมานะครับ ในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะสองนะครับ เสมอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เชลซีก็ชนะไปสองนะครับ และเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยนะฮะ เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ผมคิดว่าในฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ อย่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีแน่นอนนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองนะครับ <laughs> เรามาลุ้นกันนะฮะ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะฮะปื๊ดปี๊ดป๊าดพาเก่งก่อนเกม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ